สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เกมพี่ปาแล้วก็พี่ต้นนะครับ เรามาทดลองขับ EQE 350 4matic Electric Art ครับผม คันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าจาก Mercedes-benz ครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังลองทดลองขับกันอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามพี่ต้นนิดนึงนะครับ พี่ต้นครับ feel ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม
อ่านิ่มกว่า ถ้าเทียบกับรุ่นไหนเอ่ยต้องถามอย่างนี้
เอากับตัวรถยนต์ที่เป็นรถสันดาปทั่วไปดีกว่าครับพี่ต้น
ความนิ่มนวลนิ่มกว่าแน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วก็การขับขี่อ่ะให้ความรู้สึกที่ พุ่งกว่าแรงกว่าใช่
พุ่งกว่าแรงกว่าคือไปตามเท้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่ปานะครับกำลังดูในส่วนของตัวแบตเตอรี่ แล้วก็เมื่อกี้เห็นพี่ปาเปิดในส่วนของไฟ Ambient Light ใช่ไหมครับ ไหนโอเคพี่ปาคิดว่าในส่วนของตัว Entertainment หรือไฟ Ambient Light ตัวเนี้ยสวยงามมากน้อยเพียงใดครับผม
สวยมากเลยค่ะ ดู luxury มากเลย
สวย ใช่ครับ นี่อันนี้พี่ปาลองเปลี่ยนสีนะครับเพื่อนๆ
พี่ปาขยับเบาะผมอะ
โอเคสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์ Mercedes-benz รถไฟฟ้า สามารถแวะเข้ามาได้ที่ Premage Autohaus เบนซ์สุราษฎร์ธานีครับ สวัสดีครับ